เฮ้ย มันเหมือนกิ่งไม้เลยอ่ะอันเนี้ย
ใช่
ฮะ อ้าวน้องยิ้มทำอะไรอ่ะ
ยิมหิวขนม
ยิ้มหิวขนม อ้าวพ่อว่าจะซื้อมาไว้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูสักหน่อย อ้าวอยากกินเหรอเอาอยากกินเลย
อืมแกะให้หน่อย
โอเคเป็นขนมยุค เก้าสิบ นี่เป็นอะไรไม่รู้ดำๆ
เนี่ย
ขนมยาสีฟันอ่ะลองกิน
อร่อยเหมือนเป็นเยลลี่
เป็นเยลลี่เหรอ อ๋อ เป็นอะไรเป็นองุ่น เป็นเยลลี่องุ่น
นี่
อ๋อ ไม่ใช่ยาสีฟันเหรอ
ไม่ใช่ยาสีฟัน
อ๋อ
ฝาอยู่นี่
โอเคปิดฝาไว้ ฮะ
ก็อันนี้
เออมา
มาแกะพร้อม กัน อะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นลูกอมอ่ะ ลูกอม เอ้ยเอ้ยยิ้มกินไข่ไดโนเสาร์ มันแข็งนะต้องอมก่อน เป็นยังไง
อะไร
อร่อยเหรอ เฮ้ย มันเหมือนกิ่งไม้เลยอ่ะอันเนี้ย
ใช่
ฮะ เป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไง ลองกัดดู กัดคำเล็กๆสิ
ไม่อร่อย
ฮะ
ไม่เอาเลย
ไม่อร่อยอ่าอ่าอ่าลองกินอันอื่นดู ลองอันนี้ดู
อันนี้อร่อยอ่ะ
มันเป็นคล้ายๆถั่วเปล่า เป็นยังไง
ไม่ไม่อร่อย
ไหนดู มันคืออะไรอ่ะ
อืม
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยอะพ่อลองชิมดูดิ
ฮะ
มันไม่อร่อย
มันขมอ่ะฮะ
ผมอะ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวลองอย่างอื่น
กว่าเอาอร่อย
อันนี้อร่อยอืมขนมกิ่งไม้เนี่ยนะ รสชาติมันเป็นยังไง
อร่อย
อร่อย มันหวานเหรอ หวานไหม
อันนี้มันไม่ขม
อันนี้มันไม่ขม อ้าว อ่าเดี๋ยวเหลืออีกสองอย่างนะเหลือขนมส้ม
อร่อย
ขนมส้มกับขนมปลา
อืม
กินอันนี้ให้หมดก่อน
อืม
อืม ไหนพ่อพ่อขอชิมมั่ง อือหือ อืมเอออร่อยจริงด้วย
อืม
อันนี้ขนมส้มมันเป็นเปลือกส้มใช่ปะ เฮ้ย
ดิ
เฮ้ย
<laughs>
อ่ะ
อุ้ย
อุ้ยตกเหรอ อ่ะลองชิม เป็นยังไง
อืม
ฮะ รสชาติเป็นยังไง
อืม ไม่อร่อยกัน
ไม่อร่อยเหมือนกัน เอาโอเค อ่ะเดี๋ยวลองกินปลาดู
ปลานุ่ม
ปลาขนมปังนุ่มๆเคยกินปะ
เคย
เคยกินด้วยเหรอ นี่ขนมตอนพ่อเด็กๆนะเนี่ย
พ่ออันนี้แปลว่ามีลูกกระตาด้วยป่ะ
เออใช่ ไหน มีเกล็ดมีลูกปลาด้วยโอเคนะมาเดี๋ยวแกะให้ น้องยิมลองอันนี้ขนมปลาน่าจะกินง่ายที่สุดแล้ว
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อย อันนี้อร่อยใช่ไหม มันกินง่ายใช่ไหม
อืม
อ๋อใส่กับช็อกโกแลตกับนมกินก็ได้นะแบบเนี้ย
อืม
อืม อันไหนอร่อยสุด
อันนี้อร่อยสุด
อันนี้อร่อยแล้วอันไหนอร่อยอีก
อันนี้
แล้วก็ไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหม
อืมแล้วก็นี้ด้วยแล้วก็อันนี้
อ๋อ โอเค เก็บบ๊ายบายเพื่อนหน่อย
บ๊ายบาย
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องยิมด้วยครับบ๊ายบาย
โอเค ไปละไปละถือขนมปลาไปละ ถือขนมปลาไปละ โอ้โหอร่อย
มัม
Un shuka i taka un shaka ta. Un shuka i taka.